สวัสดีครับ แล้วก็มาต่อกันที่อินทิเกรตจำกัดเขตนะครับ ซึ่งอินทิเกรตจำกัดเขตเนี่ยเราจะนิยามบนช่วงปิด a b นั่นเองมันก็คือมันจะมีช่วงปิดขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้จากที่ฟังก์ชันเนี่ยเราจะอินทิเกรต ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ เราก็จะมีช่วงปิดขึ้นมาครับ ซึ่งมันจะปิดตามแนวแกนที่เรา d ที่เราเขาเรียกอะไรเปรียบเทียบด้วยนั่นก็คือ dx ใช่ไหมครับ สมมุติเรามีฟังก์ชันอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วคราวนี้เรามีช่วงปิด a แล้วก็ b ใช่ไหมครับ นี่เราก็จะได้ช่วงปิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะสนใจเฉพาะในช่วงนี้อะไรประมาณนี้ครับ การหาอินทิเกรตจำกัดเขต ซึ่งเราจะอ่านมันได้อย่างนี้นะครับ ก็คือ อินทิเกรต f(x) dx ตั้งแต่ a จนถึง b นั่นเองครับ และสัญลักษณ์นะครับ เราสามารถเขียนแทนได้ ก็คือสามารถเขียนเป็น f ใหญ่ x แล้วก็มีวงเล็บแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เขียน b แล้วก็ a ข้าง b ข้างบนแล้วก็ a ข้างล่างนะครับ หรือว่าเราสามารถเขียน f ใหญ่ b ลบกับ f ใหญ่ a อย่างนี้ก็ได้ครับ ซึ่งอินทิเกรตจำกัดเขตเนี่ยเราก็ต้องพอเราหาอินทิเกรตเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็จะต้องแทนค่า b เข้าไป แล้วมาลบออกด้วยf ที่ ไอตัวที่แทนค่า a ลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกฎเบื้องต้นของอินทิเกรตจำกัดเขตกันก่อนนะครับ อินทิเกรตจำกัดเขตเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนจากบนลงล่างล่างไปบนได้ หรือพูดง่ายๆก็คือเราสามารถเปลี่ยนจากหน้ามาหลังหลังไปหน้าได้ ก็คือถ้าเราจะอินทิเกรตจาก a ไป b เนี่ยแล้วคราวนี้เราต้องการเปลี่ยนให้เป็นเปลี่ยนเป็น b ไป a ใช่ไหมครับ เราก็ต้องติดลบมัน อย่างนี้ครับ นี่คือกฎข้อที่1นะครับ แล้วกฎข้อที่2นะครับ ถ้าเราอินทิเกรตที่จุดจุดเดิม หรือว่าอินทิเกรตตั้งแต่ a จนถึง a เนี่ยเราจะมีค่าเท่ากับ0ครับ แล้วกฎข้อที่3นะครับ ก็คือถ้ามี c เนี่ยที่อยู่ภายใน a ใช่ไหมครับ ที่อยู่ภายในช่วง a b a กับ b เนี่ย เราสามารถแบ่งครับ แบ่งอินทิเกรต a ถึง b เนี่ยเป็น a ถึง c ก่อน แล้วคราวนี้ก็ค่อยบวกด้วยอินทิเกรต c ถึง b อีกครั้งหนึ่งครับ เหมือนสมมติว่าเป็นเส้นจำนวนอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วอันนี้มี a อันนี้มี b ใช่ไหมครับ เอ้า b ทำไมเป็นอย่างนั้น b แล้วอันนี้มี c อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็สามารถอินทิเกรตช่วงนี้ก่อน จากนั้นค่อยบวกด้วยช่วงนี้ ก็มีค่าเท่ากับการอินทิเกรตตั้งแต่ a จนถึง b นั่นแหละครับ ประมาณนั้นเขาจะต้องการสื่อประมาณนั้นนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับ น้องๆก็คงเรียนการใช้อินทิเกรตแบบ u sub มาแล้วใช่ไหมครับข้อนี้อาจจะใช้ u sub นะครับ ยังจำกันได้ไหมข้างบนข้างบนเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้เลย ทำยังไงเอ่ยทำยังไงดี ข้อนี้ อินทิเกรต x กำลังสองคูณ x กำลังสามบวกหนึ่ง คูณวงเล็บ x กำลังสามบวกหนึ่ง dx ตั้งแต่0จนถึง2ตอนแรกเนี่ยเราต้องคิดแบบที่ยังไม่มีอินทิเกรตจำกัดเขตก่อนนะครับ ก็คืออินทิเกรตออกมาก่อนนั่นแหละ ได้เปล่าได้เปล่าถ้าอินทิเกรตเฉยๆได้เปล่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ พี่ก็จะพาทำเลยแล้วกัน เพราะว่าน้องบางคนอาจจะเทพๆแล้วแบบ พี่คะหนูทำเสร็จแล้วค่ะ อะไรอย่างนี้ เราจะเลือกตัวไหนเป็น u ดีครับ เราเลือก x กำลังสองดีไหม ไม่ได้ยินนะครับ เพราะว่า มันเป็นคลิปนะครับ <laughs> หรือว่าเราเลือก x กำลังสามบวกหนึ่งดีไหมครับ ดีเนาะ ถ้าฉะนั้นพี่ก็จะเลือก x กำลังสามบวกหนึ่งเนี่ยเป็น u นะครับ u จะเท่ากับ x กำลังสามบวกหนึ่งนะครับ พอเราเลือก u เสร็จแล้วเราต้องทำยังไงครับ เราต้อง diff u ครับ du เท่ากับ 3x กำลังสอง dx ใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้เราก็จะย้ายให้ dx เนี่ยอยู่ฝั่งเดียว dx ก็จะเท่ากับ du ส่วน 3x กำลังสองใช่ไหมครับ เริ่มคุ้นหรือยัง เริ่มคุ้นหรือยัง มีน้องคนไหนแบบทำเสร็จแล้วบ้างไหม <laughs> ไม่ใช่ทำไม่รอเพื่อนนะครับ เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะทำการแทนค่ามันลงไปครับ เขียนเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือ 0 จนถึง 2 x กำลังสอง แต่ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็น u แล้วใช่ไหมครับ u dx ก็จะเปลี่ยนเป็น du นะครับ ก็คือตามนี้ ถูกต้องไหม ก็คือจะเป็น du ส่วนอะไรครับ 3x กำลังสองใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็จะตัด x กำลังสองตัดกับ x กำลังสองครับ ก็จะเหลือเพียงแค่เราดึง1ส่วน3ออกมาได้นะครับ อินทิเกรต0ถึง2ของ u du นะครับ อินทิเกรต u du ก็จะกลายเป็น เท่าไหร่ครับ u กำลัง2ส่วน2ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะเขียนช่วงอย่างนี้ครับ ก็คือ x เท่ากับ2ถึง x เท่ากับ0ครับ ซึ่งเราสามารถแทน2กับ0ได้เลยไหม ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องเปลี่ยน u เนี่ยให้เป็น x ก่อนนะครับ1ส่วน3เปลี่ยน u เป็น x u เท่ากับเท่าไหร่ครับ x กำลัง2บวก1ใช่ไหมครับ ก็เป็น x กำลัง2บวก1ทั้งหมดกำลัง2ส่วน2จริงๆก็ส่วน2กับส่วน3นี่ก็คูณกันได้ก็เป็นส่วน6นะครับ โดยที่ x เท่ากับ2คราวนี้เราไม่ต้องเขียน x เท่ากับ2แล้วก็ได้ครับ เพราะว่ามันเหลือแค่ตัวแปรเดียวที่ให้แทนใช่ไหมครับ แล้วเราก็แทนค่าลงไปนะครับ ก็จะเป็น2กำลัง2บวก1ทั้งหมดกำลัง6ลบอยู่กับ 0กำลัง2บวก1ทั้งหมดกำลัง2เอ้ย6ได้ไงเนี่ยทั้งหมดกำลัง2แล้วก็ส่วนด้วย6สิต้องเป็นอย่างนี้สิ ก็จะเป็น2กำลัง2เป็น4 4บวก1เป็น5ก็เป็น5กำลัง2ลบ1กำลัง2ครับ ส่วน6ก็จะเป็น25ลบ1ส่วน6ก็เป็น24ส่วน6ใช่ไหมครับ24ส่วน6ได้เป็นเท่าไหร่ครับ6 5 30 6 4 24นะครับ เป็นไงบ้างได้เท่ากับพี่หรือเปล่า เอ๊ะพี่ทำผิดตรงไหนเนี่ย อ๋อ สับเพร่าจริงๆเลยจริงๆตรงนี้เป็น x กำลัง3นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น x กำลัง3 0กำลัง3 x กำลัง3เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ8 2กำลัง3เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น8ใช่ไหมครับ2กำลัง3บวก1ก็จะเป็น9ใช่ไหมครับ ก็เป็น9กำลัง2เพราะฉะนั้น9กำลัง2ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ81 81ลบ1เหลือ80ซึ่งมันก็คือเท่าไหร่ครับ ตัด เป็น40ส่วน3ใช่ไหมครับ <laughs> นิดนึงขอโทษนะครับขอโทษเมื่อกี้ ก็จะใช้ความรู้ไอ้ตรงที่เขาเรียกอะไรนะครับไม่จำกัดขอบเขตเนี่ยมาร่วมด้วยช่วยด้วยนะครับโดยที่เราเพิ่มเพียงแค่การจำกัดขอบเขตก็คือการแทนค่าลงไปนะครับเราจะต้องแทนค่าหลังจากที่เราอินทิเกรตเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะแทนค่า2ลงไป แล้วก็ลบด้วยแทนค่า0ลงไปนั่นเองครับ นี่คืออินทิเกรตจำกัดเขต คอนเซ็ปต์มันก็จะประมาณนี้ง่ายๆ พอทำข้อนี้ได้แล้วลองดูข้อต่อไปดูนะครับ ว่ามันใช้เรื่องอะไรดีใช้ u sub ได้ไหมเนี่ย ใช้ได้เปล่าใช้ได้เปล่าใครที่เรียนเรื่องเมื่อกี้มาแล้ว ใช้ได้ไหมเอ่ย หรือจริงๆข้อนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้อง u sub ก็ได้นะครับเราสามารถ คูณเข้าไปเลยก็คือเป็นอย่างนี้อินทิเกรต0ถึง2ของ x กำลัง5บวก x กำลัง2 dx อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกันก็ แล้วแต่คนชอบเลย มีค่าเท่ากันด้วย แต่ที่พี่อยากทำ u sub เพราะว่าแบบอยากทบทวนให้น้อง แบบเรื่องข้างบนดูนะครับ มาเรามาทำข้อต่อไปดูนะครับ ข้อนี้นะครับ เราก็สามารถทำตรงๆแบบวิธีนี้ได้ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะพาทำตรงๆนะครับ นั่นก็คือเราจะคูณ x เข้าไปก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็น1ถึง0คูณ x เข้าไป แล้วก็ลบ x คูณ square root x ได้เป็นอะไรครับ ได้เป็น x กำลัง3ส่วน2นั่นเองครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยกำลัง2 dx เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ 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 เราต้องทำกำลังสองให้เสร็จก่อนนะครับกำลังสองสมบูรณ์ให้เสร็จก่อน ก็จะกลายเป็น1ลบ2 root x บวก x ใช่ไหมครับ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยคูณ x เข้าไปครับ เป็น x ลบ2 x กำลัง3ส่วน2บวก x กำลัง2ถูกต้องไหมครับ เราลืม dx จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการ integrate แต่ละตัวครับ integrate x ได้เป็นอะไรครับ เป็น x กำลัง2ส่วน2ใช่ไหมครับ integrate ลบ2 x กำลัง3ส่วน2ก็จะเป็น2คูณ2คูณอะไรครับ2คูณ2ส่วน5 x กำลัง5ส่วน2บวก x กำลัง3ส่วน3แล้วก็เขียนนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ1ถึง0ครับ จากนั้นเราก็แทนค่า1กับค่าเลข1กับเลข0เข้าไปนะครับ แต่ข้อนี้สังเกตดีๆนะครับ ถ้าแทนเลข0ลงไปเนี่ยก็คือไม่มีค่าอะไรเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะแทนแค่เลข1ครับ มันก็จะได้กลายเป็น1ส่วน2ลบ4ส่วน5คูณอะไรครับ คูณ1บวก1ส่วน3อย่างนี้ใช่ไหมครับ 2 5 3มันมีคอรนอเป็นอะไรครับ30ใช่ไหมครับ พี่ก็จะทำเป็น30นะครับ30 2ไปที่30เราก็ต้องคูณด้วย15ใช่ไหมครับ5ไปที่30เราก็ต้องคูณด้วย6ใช่ไหมครับ ก็เป็น4 6 4 24ใช่ไหมครับ3ไปที่30เราต้องคูณด้วย10นะครับ เราก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่ครับ25ลบ24ก็จะเหลือ1ส่วน30นั่นเองครับ ได้1ส่วน30เหมือนกันหรือเปล่าครับ ถ้าน้องๆได้1ส่วน30เหมือนกับพี่นะครับ ไหนเราลองทำข้อต่อไปดูสิครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ ก็คือแบบทำตรงๆไปเลย อินทิเกรตตรงๆไปเลย แล้วคราวนี้ก็ทำการจำกัดเขตหรือทำการแทนค่ามันลงไปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวพี่พาทำเลย ก็จะได้เป็นอะไรครับ เราก็ต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของยกกำลังที่ติดลบนะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็น x กำลังลบ2ครับ ลบกับ x กำลังลบ3 dx อย่างนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการอินทิเกรตเลยนะครับ อินทิเกรต x กำลังลบ2ได้เป็นอะไรครับ x กำลังลบ1ใช่ไหมครับ ลบ x กำลังลบ1นะครับ ลบ x กำลังลบ1ลบอยู่กับ เราอินทิเกรต x กำลังลบ3ได้เป็นอะไรครับ เราได้เป็น x กำลังลบ2ส่วนลบ2ใช่ไหมครับ ลบก็จะตัดกับลบ ปั๊บปั๊บ แล้วก็ลบ1ถึงลบ3นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการเขาเรียกอะไร แทนค่าลงไปนะครับ เราก็จะกลายเป็นลบ1ส่วนด้วยลบ1นะครับ บวกกับ1ส่วน2คูณลบ1กำลัง2นะครับ ลบอยู่กับอะไรครับ ลบ1ส่วนลบ3นะครับ บวกกับ1ส่วน2คูณอะไรครับ ลบ3กำลัง2ก็จะได้เป็นอะไรครับ ลบ1แต่ลบ1ก็จะกลายเป็น1ใช่ไหมครับ1บวก1ลบ1ส่วน2ลบ1กำลัง2ก็จะกลายเป็น1แปลว่าตัวนี้ก็จะเหลือ1ส่วน2นะครับ แล้วลบกับตัวนี้ลบตัดลบนะครับ ก็จะเป็นลบ1ส่วน3นั่นเองครับ แล้วก็ลบกับ1ส่วน2คูณ3กำลัง2เป็น9 9คูณ2เป็น18นะครับ ก็เป็น1ส่วน18 2 3 18คอรนอของมันก็คือ18นะครับ พี่ก็จะทำส่วนให้มันเป็น18ตัวแรก1ใช่ไหมครับ ก็เต็ม18ตัวแรก1ส่วน2ก็เต็ม9ลบ3คูณ6เป็น18ใช่ไหมครับ แล้วก็ลบ1ครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ลบ7ก็เป็น 20 ส่วน 18 หรือเท่ากับเท่าไหร่ครับ 10 ส่วน 9 หรือเท่ากับ 1 เศษ 1 ส่วน 9 ตอบได้ทั้ง 3 แบบเลยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม มันจะไม่ผิดอินทิเกรตจำกัดเขตเนี่ยมันจะไม่ผิดตรงไหนเลย มันจะผิดตรงนี้ครับ การแปลงเศษส่วนนะครับ มันต้องแปลงดีๆ หรือการบวกลบไอ้พวกเนี้ย น่าระวัง ต้องระวังกันนิดนึง เพราะถ้าเราแม่นในตอนอินทิเกรต ไม่จำกัดเขตมาแล้วเนี่ย มันก็จะอินทิเกรตได้ง่ายใช่ไหมครับ แต่เราจะไม่ยากตายตอนที่มัน เขาเรียกอะไร มันแทนค่าลงไปแล้ว สำหรับข้อต่อไปนะครับ มันจะใช้คุณสมบัติข้อ 3 นะครับ มันจะส่วนใหญ่เนี่ย มันจะใช้คุณสมบัติเบื้องต้นของเนี่ยครับ อินทิเกรตมาช่วยนะครับ ก็คือเขากำหนดให้อินทิเกรต f(x) dx ตั้งแต่ 0 จนถึง 1 เนี่ย เท่ากับ 6 อินทิเกรต f(x) dx ตั้งแต่ 0 จนถึง 2 เนี่ย เท่ากับ 4 แล้วก็อินทิเกรต f(x) dx ตั้งแต่ 2 จนถึง 5 เนี่ย เท่ากับ 1 เขาบอกว่าจงหาอินทิเกรต f(x) dx ตั้งแต่ 2 จนถึง 0 ทำไงดีครับ ก็กดข้อที่ 1 ใช่ไหมครับ มันก็จะเท่ากับลบของไอ้ตัวนี้ พี่ก็จะตอบไปเลยนะครับ ว่ามันคือลบ 4 ถูกต้องไหมครับ งงไหมครับ มันคือลบของตัวนี้นะครับ เขียนให้ดูก็ได้ ก็จะเป็นลบอินทิเกรต 2 0 ถึง 2 f(x) dx มันก็จะเท่ากับลบ 4 นะครับ ข้อต่อไปนะครับ อินทิเกรตตั้งแต่ f อินทิเกรต f(x) dx ตั้งแต่ 1 จนถึง 0 นะครับ มันก็จะเป็นอันตรงข้ามของอันนี้ใช่ไหมครับ ง่ายๆเองแต่พี่ก็จะเขียนให้ดูนะครับ ก็คือ 0 ถึง 1 f(x) dx ก็จะเท่ากับลบ 6ข้อต่อไปนะครับ อินทิเกรต f(x) dx ตั้งแต่ 0 จนถึง 5 มันเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเท่าไหร่ดี ตั้งแต่ 0 จนถึง 5 นะ มีไหมเนี่ย ในเนี้ยมี 0 ถึง 5 วะ มีแต่ 2 ถึง 5 อ่ะ ทำไงดีอ่ะ ทำไงดีนะ กดมี 3 ข้อทำไงดีนะ เริ่มเก็ตยังครับ เราต้องเอาถั่วงอก 2 ตัวเนี้ยมาทำอะไรกันครับ มาบวกกันนั่นเองครับ คือเราอ่ะไม่มี 0 ถึง 5 ใช่ไหม เราก็ต้องเอา 0 ถึง 2 ไปบวกกับ 2 ถึง 5 เราก็จะได้เป็น 0 ถึง 5 นั่นเองครับ ก็คืออินทิเกรต 0 ถึง 2 f(x) dx บวกอินทิเกรต 2 ถึง 5 f(x) dx นะครับ อินทิเกรต 0 ถึง 2 มีค่าเท่ากับ 4 นะครับ แล้วก็บวกด้วย 1 ก็จะเท่ากับ 5 นั่นเอง แล้วทีนี้ เราข้อต่อไปเนี่ยเขาอยากได้อะไรครับ1ถึง2แต่เรามี0ถึง1 0ถึง2เอ๊ะทำไงดีครับ ถ้ามันบวกกันได้น้องๆก็คงคิดว่ามันต้องลบกันได้ใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นถูกต้องแล้วครับ เราจะเอา0ถึง2นะครับ ตั้งแล้วก็ลบด้วย1ถึง0ครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เท่ากับอะไรครับ4ลบด้วย6ซึ่งมันมีค่าเท่ากับลบ2นั่นเองครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม ไอตัว fx dx ตั้งแต่1ถึง5นี่ก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะทำการเอา0ถึง5เนี่ยมาลบออกด้วย1ถึง0เอ้ย0ถึง1นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น0ถึง5 fx dx ลบด้วยอินทิเกรต0ถึง1ของ fx dx ซึ่งมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ5ลบ6ใช่ไหมครับ จะมีค่าเท่ากับลบ1ครับ ข้อต่อไปนะครับคืออินทิเกรต fx dx ตั้งแต่5จนถึง1แปลว่ามันคือยังไงครับ มันคือส่วนกลับของข้อข้างบนใช่ไหมครับ เราก็แค่เป็นส่วนกลับก็คือลบ1 5 fx dx ซึ่งมันมีค่าเท่ากับอะไรครับลบลบ1เพราะฉะนั้นมันก็คือ1นั่นเองครับ ทันกันไหมเอ่ย เร็วไปเปล่า ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับอินทิเกรตจำกัดเขตนะครับ มันก็เป็นเพียงแค่การแทนค่าลงไปนั่นเองครับ แล้วก็อินทิเกรตจำกัดเขตก็มี กฎเกณฑ์เล็กๆน้อยๆ เพียงแค่ 3 ข้อเองนะครับ ก็ถ้าน้องๆสงสัยเลยไงเนี่ยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่า แบบอยากได้โจทย์เพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็ทักมาได้เสมอนะครับ